ถ้าหากว่าพูดถึงพืชสมุนไพรไทยตอนนี้นิยมมากนอกจากกระชายก็จะต้องมีเรื่องของฟ้าทลายโจรขาดตลาดและบางบ้านเนี่ยปลูกกันไว้เยอะมากเลยนะคะเช่นเดียวกับที่นี่ค่ะกรมพัฒนาที่ดินจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะได้มีการรณรงค์ปลูกฟ้าทลายโจรนำไปขยายพันธุ์ค่ะเพื่อทำเป็นสมุนไพรในการรักษาการติดเชื้อไวรัสโคโรนา
ใช่ครับ อืม
สองพันสิบเก้า ค่ะ สำนักงานพัฒนาที่ดินจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะรณรงค์ปลูกพืชสมุนไพรค่ะอย่างฟ้าทลายโจรตามโครงการจัดทำแปลงสาธิตปรับปรุงบำรุงดินเพื่อปลูกพืชสมุนไพรฟ้าทลายโจรนะคะกรมพัฒนาที่ดินค่ะเพื่อขยายพันธุ์แบ่งปันให้กับพี่น้องเกษตรกรบ้านข้างเคียงให้มีรายได้อีกทั้งยังเป็นสมุนไพรนะคะพื้นบ้านเพื่อใช้ในการป้องกันรักษาโรคเชื้อโควิด สิบเก้า นั่นเองค่ะ
ทางด้านนายวิโรจน์บรรเจิดฤทธิ์นะครับผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินแม่ฮ่องสอนก็บอกว่าการส่งเสริมการปลูกฟ้าทลายโจรเนี่ยก็เพื่อให้มีเพียงพอต่อความต้องการในปัจจุบันนะครับพร้อมทั้งมีการผลักดันอย่างต่อเนื่องถึงระดับอุตสาหกรรมและการส่งออกที่จะต้องคำนึงถึงการแปรรูปเพิ่มมูลค่าแล้วก็ปริมาณการผลิตซึ่งจะสร้างรายได้เพิ่มขึ้นแก่เกษตรกรอย่างยั่งยืนนะครับ
ค่ะ
คนไทยก็มีพืชสมุนไพรบริโภคอย่างเพียงพอนะครับอีกทั้งยังส่งเสริมให้อุตสาหกรรมสมุนไพรเป็นอุตสาหกรรมที่โดดเด่นสร้างรายได้เข้ากับประเทศของเรานะครับ
ค่ะ